ในคุณภาพผ่านกรรมวิธีสกัดเย็นระดับโมเลกุลบรรจุลงในแคปซูลใสที่ผลิตจากพืชจนได้ผลิตภัณฑ์น้ำมันงาดำสกัดเย็นจากธรรมชาติการันตีด้วยการรับรองจาก
งั้นเดี๋ยวป้าหาลมก่อน ลมอยู่ไหนคะ ลมอยู่ไหนลูก นี่ลมอยู่นี่ นี่ไหม เห็นไหมลูก
12 สถาบันระดับชาติ รางวัล Seven Innovation Award คิดค้น วิจัย และพัฒนา
นี่
โดยฝีมือนักวิจัยคนไทย
อืม
เพื่อให้คนไทยมีสุขภาพข้อเข่าที่ดี
อ่ะ
หลังจากทานทุกวันอาการทุกอย่างก็เริ่มดีขึ้นนะครับจะลุกก็สะดวกจะนั่งก็สบายเราก็กลับมาทำงานอย่างเดิมได้ปกติ
เออ ดูดิหาลมที่มีอะไรบ้าง
เพราะว่าสิ่งที่ดีที่สุดของน้ำมันงาดำสกัดเย็นนี้ก็คือเป็นสารสกัดจากธรรมชาติรับประทานเข้าไปต่อเนื่องเนี่ยมันไม่มีอันตรายต่อร่างกาย
เอามานี่สิเอามาให้ป้า
หลังจากที่เราทานได้ดีแล้วเนี่ยเราก็อยากให้ลูกได้ทานด้วยนะครับ
เออ คึกคักคึกใจเลย อืม <laughs> อืม อืม อ่ะ